บริเวณที่เราอยู่เนี่ยขณะนี้นะเรานั่งอยู่ที่ในค่ายบางระจัน บริเวณที่เขาเรียกว่าวัดโพเก้าต้น ข้างหลังนี่จะเห็น วิหารพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ
อา
มันมีโค้งท้องสำเภาฐานเนี่ยแอ่นเป็นค้องสำเภา ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของ สมัยอยุธยานะครับสมัยอยุธยาตอนปลาย วิหารหลังนี้เป็นลักษณะ จะเป็นโบสถ์หรือวิหารน่าจะเป็นอาจจะเป็นโบสถ์นะฮะมันลักษณะมหาอุด มี ประตูทางเข้าทางเดียว นอกนั้นปิดหมดนะฮะตรงนี้เป็น ใจกลาง หรือหัวใจของค่ายบางระจันก็ได้แต่ไม่ใช่คำว่าศูนย์กลางนะครับไม่ใช่อยู่ตรงกลางเพะนะไม่ใช่ แต่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่แล้วโดยราชการนะครับ ไอ้ ทั้งหมดเนี่ย ค่ายบางระจันจำลองส่วนฝั่งตรงข้ามมันมีถนนผ่าอยู่กลางนะครับ ถ้าข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม จะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เพราะฉะนั้นจะอยู่ตรงข้ามกัน ทั้งหมดเนี่ย กรมศิลปากรทำขึ้น จากโครงการของรัฐบาล รัฐบาลไหนรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยเท่าที่ผมจำได้นี่จากเอกสารเนี่ยตั้งแต่พ.ศ. 2493 ตั้งแต่พ.ศ. เริ่มต้นที่จะฟื้นฟูค่ายบางระจัน ตั้งแต่ 2493 แล้วก็ต่อเนื่องกันมาเนี่ยไม่ได้ขาด เพิ่งมาเสร็จเนี่ยนะทั้งค่ายบางระจันจำลอง แล้วก็อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
วีรชนบางระจัน
ครับ
3 เดือน ก่อนเกิดเหตุการณ์ ฆ่า ล้างหมู่ 6 ตุลา 2519 คือทำพิธีเปิดเมื่อวันพฤหัสที่ 29 กรกฎาคม 2519 และต่อไปอีก 3 เดือนก็เกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาฆ่าหมู่กลางสนามหลวง บางระจันที่เรารู้จัก เป็นชื่อใหม่นะ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเอกสารก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ไม่เรียกบางระจัน เรียกบ้านระจัน
อืม อ๋อบางระจัน
บ้านระจัน คำว่าระจันจะแปลว่าอะไรเนี่ย ผมพยายาม แสวงหาแต่ไม่พบ ก็ไปเจอที่อำเภออู่ทองมีบ้านกระจัน มีกอไก่นำหน้าว่ากระจัน
ครับ
พจนานุกรมมติชนอธิบายว่าเป็นเครื่องมือจับสัตว์ชนิดหนึ่งจับสัตว์น้ำนะครับ ประเภทเบ็ดนะและผมคิดว่าบ้านคำว่าระจันเนี่ยมันกร่อนมาจากกระจันนั่นแหละ
ระจัน อืมเป็นไปได้
บ้านระจันนะครับในเอกสาร เท่าที่เขียนกันมาตั้งแต่อยุธยาธนบุรีเนี่ย บ้านระจันทั้งสิ้น แม้กระทั่งล่าสุดในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่ 4ก็เขียนบ้านระจัน แต่บางระจันเนี่ยมันมาเกิดขึ้นช่วงไหนเนี่ยผมหาหลักฐานไม่พบหรอก แต่เข้าใจว่าต้นรัตนโกสินทร์นี่เอง
ยังใช้คำว่าบ้านระจันอยู่
คำว่าบ้านเนี่ยมันหมายถึง ชุมชน คือไม่ใช่บ้านเป็นหลังๆอย่างที่เราเข้าใจปัจจุบันนะครับ
ครับ
บ้านเป็นหลังๆแต่ก่อนเขาเรียกเรือน เรือนเนี่ยเป็นหลังๆ แต่ถ้าเรือนหลายๆหลังเนี่ยเขาเรียกบ้าน
ก็คือหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มันคือตรงกับภาษาปัจจุบันว่าหมู่บ้านหรือตรงกับภาษาอังกฤษว่า village นั่นแหละบริเวณจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยตั้งแต่เหนืออ่างทองขึ้นมาตั้งแต่อ่างทองดีกว่า
อ่า
ไม่มีใช้คำว่าบางหรอกครับ ไปหาดู
ครับ
บ้านทั้งนั้นแหละ บางเนี่ยมันจะมีอยู่ในกลุ่มกรุงเทพ บางลำพูอย่างเงี้ยอ้าวบางละมาด บางยี่เรือบางโน่นบางนี่เงี้ยบางขุนเทียน
แต่ถ้าเลยขึ้นไปนี่ไม่เจอละเลยกรุงเทพขึ้นไป
เหนือกรุงเทพขึ้นมาในบ้านทั้งนั้นแหละ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าบางระจันคำว่าบางในบางระจันเนี่ยมันเป็นคำกรุงเทพ ก็เรียกคำภาษาหนังสือคำของคนกรุงเทพที่ไม่รู้จักบ้านระจัน
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง